หน่วยการเรียนรู้ที่หก โปรแกรมจัดการสารสนเทศส่วนบุคคล ความหมายของโปรแกรมจัดการสารสนเทศส่วนบุคคล หมายถึง การพัฒนาการพัฒนา กลยุทธ์ที่ชัดเจนในการดำเนินการกับการกับสารสนเทศที่ได้รับ สารสนเทศหมายถึงข้อมูลข่าวสารประเภทที่ได้รับอาจอยู่ในรูปแบบของภาพนิ่ง ตัวอักษร ภาพเคลื่อนไหว ส่วนบุคคลหมายถึงการที่บุคคล <coughs> มีความต้องการหรือความจำเป็นในการใช้สารสนเทศหนึ่ง ๆ สรุปได้ว่าโปรแกรมจัดการสารสนเทศส่วนบุคคล เป็นแนวคิดที่อาศัยทักษะหลายด้านในการดำเนินการเกี่ยวกับการเกี่ยวกับสารสนเทศทุกประเภทที่แต่ละบุคคลได้รับ ความสำคัญของการจัดการสารสนเทศส่วนบุคคล หนึ่ง วิเคราะห์ความต้องการด้านสารสนเทศของตนเอง สอง สำรวจและทดสอบระบบ สาม พัฒนาและรู้ทักษะที่จำเป็นเพื่อให้สามารถกำหนดระบบที่เหมาะสมที่สุด สี่ นำระบบที่มีที่กำหนดมาแล้วใช้งาน ห้า ศึกษาหาข้อมูลความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเทคโนโลยีใหม่ๆ องค์ประกอบของระบบสารสนเทศส่วนบุคคล มีสองส่วน หนึ่ง ส่วนประมวลผล หมายถึง กลไกที่ทำหน้าที่ในการจัดการหมวดหมู่ หาสถานที่สำหรับเก็บข้อมูล เพื่อสามารถนำออกมาใช้ได้ ส่วนบุคคล สอง ส่วนบุคคล เป็นส่วนที่มีความสำคัญระดับหนึ่ง คือผู้ใช้พึงพอใจในระบบมากน้อยเพียงใด ขึ้นอยู่กับคุณภาพของผลลัพธ์ ประเภทของระบบการจัดการสารสนเทศส่วนบุคคล หนึ่ง ประเภทโปรแกรมสำเร็จรูป สอง ใช้กับไมโครคอมพิวเตอร์ในลักษณะใช้งานอิสระผ่านเครือข่ายคอมพิวเตอร์ในองค์กร สาม ฟังก์ชันการทำงานหลัก สี่ โปรแกรมสำเร็จที่ใช้ในการที่ใช้ในงานสำนักงานทั่วไป ระดับนัดหมายส่วนบุคคล หนึ่ง การใช้งานระบบ สอง เป็นระบบที่ใช้งานง่าย สาม ระบบมีการบันทึกข้อมูลแบบรัด สี่ การค้นหาข้อมูล ห้า หากมีหากมีกิจกรรมมากกว่าหนึ่งกิจกรรมซ้ำซ้อนในเวลาเดียวกัน ระบบจะเตือนให้ผู้ใช้งานทราบเพื่อแก้ไขปัญหา หก สัญญาณเตือนการนัดหมาย เจ็ด มีระบบช่วยจำ แปด ป้อนข้อมูล ป้อนข้อความเตือนความจำเข้าสู่ระบบนัดหมาย เก้า มีหน้าต่างเตือนความจำแสดงขึ้นที่หน้าจอภาพ สิบเอ็ด สิบ ส่งข้อความเตือนความจำผ่านระบบไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์ สิบเอ็ด เป็นระบบคอมพิวเตอร์ที่ช่วยในการประชุม ระบบการติดต่องานส่วนบุคคล หนึ่ง ระบบการติดต่องานส่วนบุคคล เป็นโปรแกรมอรรถประโยชน์โปรแกรมเช่นเดียวกับนาฬิกาปลุกและเครื่องคิดเลข ระบบการติดต่องานบุคคลหมายถึงบัญชีรายงานที่ยังไม่ได้ดำเนินการ ระบบงานติดต่องานบุคคลหมายถึง เป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งในการบริหารงาน ระบบ เอ้ย สี่ ปัญหาที่พบ ในการบริหารงานเวลางานของตน คือพยายามทำงานหลายอย่างให้สำเร็จภายในวันเดียว ห้า มีนิสัยผัดวันประกันพรุ่ง มีนิสัยผัดวันประกันพรุ่ง จึงต้องทำงานแบบเร่งรีบในช่วงเวลาสุดท้าย พัฒนาการของระบบจัดการสารสนเทศส่วนบุคคล หนึ่ง ระบบจัดการสารส่วนบุ สารสนเทศส่วนบุคคล ในรูปแบบกระดาษที่มีตั้งมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน สอง ระบบจัดการสารสนเทศส่วนบุคคลในรูปแบบคอมพิวเตอร์ สาม ระบบจัดการสารสนเทศของบุคคลของกลุ่ม เกณฑ์การเลือกระบบการจัดการสารสนเทศส่วนบุคคล หนึ่ง ความต้องการด้านสารสนเทศ สอง ความต้องการระบบนัดหมายส่วนบุคคล สาม ความต้องการระบบติดตามงาน สี่ ความต้องการระบบติดต่อสื่อสารในลักษณะใด ห้า สภาพแวดล้อมในการทำงาน หก การทำงานในลักษณะเดี่ยวหรือกลุ่ม เจ็ด การทำงานภายในหรือภายนอกองค์กร แปด การติดต่อสื่อสารกับบุคคลอื่น เก้า ความสามารถในการทำงาน สิบ ราคา พิจารณาเรื่องวัตถุประสงค์ที่สามารถจำกัดวัตถุประสงค์ที่จะเลือก เอ็ด ความยากง่ายในการทำงาน สิบสอง การสนับสนุนด้านเทคนิค สิบสาม การรับฟังความคิดเห็น สิบสี่ การทดลองใช้ระบบ